ตัวรถไม่มีอาการผิดปกติเลยช่วงล่างสมบูรณ์มากเลขไมล์มันโคตรน้อยอ่ะ อย่างที่บอกนี่ 40,000 โลโอ้ยคุ้ม หลังคาไม่มีรอยเปื้อน สวย นี่หลังคาซันรูฟตัวท็อปอย่างที่บอกนะครับผม แดชบอร์ดสวยกิฟไม่มีตำหนิผมบอกเลยว่าราคาที่บิ๊กคาร์ตั้งขายผมว่าราคาคือหันครึ่งนี่พูดไปแค่นี้ดีกว่าโหนี่ cruise control แล้วอะหลังคาซันรูฟโอ้โหจอ navi จะเอาอะไรเพิ่มอีกผมบอกเลยว่าออปชั่นมาสุดจริงๆรถจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผมคันนี้ออกรถ0 บาท สวัสดีครับกลับพบกับนัดบิ๊กคาร์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับจะมาแนะนำรถอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมรถสวยมากๆแล้วก็ไมล์น้อยอีกเช่นเคยที่นี่เราคัดมาดีจริงๆผมบอกเลยนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับผม MG3 1.5V SUNROOF ปี 2018 ครับผมราคาดีนะผ่อนสบายนะครับผมแล้วแบบเลขไมล์น้อยโอ้โหมาโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยดีกว่านะครับผมเช่นเคยครับรถทุกคันของเรานะครับเรารับประกันในส่วนของตัวถังนะครับแชสซีแล้วก็เลขไมล์นะ มาเรามาดูกันเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับผมหลังคาดำซันรูฟนะนี่ ดูไฟหน้าโอ้สวยมาก อยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับผมไฟหน้าไม่มีหมองไม่มีคล้ำไม่มีน้ำเข้านี่กิ๊บกิ๊บเลยใสกิ๊กเลย โอเคแล้วก็ทีนี้เรามากันที่ด้านข้างนะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวที่เป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วซ้ายขวาสองฝั่งนะครับผมแล้วก็มาดูกันที่ของตัวยางนะครับยางตัวนี้เป็นปี 2020 อันนี้คือเจ้าของเดิมคือเปลี่ยนมาแล้วนะยางยังใช้ได้อีกสภาพดีตัวนี้ หน้ายางจะมาที่205นะครับ55ตัวนี้จะมาเป็น ขอบ16นะ เป็นล้อแม็กอลอยนะครับผมดำเงาสวยงาม มาเราไหลกันมาต่อ รถสวยมากรถสวยมากสภาพดีมากมาจะพาดูที่ด้านท้ายกันก่อน นี่ เดิมๆครับผมไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนนะตัวด้านหลังเนี่ยตัวนี้จะมีกล้องถอยอยู่แล้วนะแต่ว่าก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังที่ติดเพิ่มมาด้วยนะครับแจ้งเตือน นี่3จุด นี่เราดูในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ เขาจะมีถาดรองตรงนี้มาให้นะ แล้วก็ ในส่วนของตัวเบาะ ของตัวด้านหน้าก็สามารถที่จะพับได้ เดี๋ยวผมพับให้ดู นี่ เห็นไหมเอ่ยกล้องเห็นไหมเอ่ย ก็จะสามารถพับไปได้นะครับเผื่อที่จะเอาไว้ขนของที่มีลักษณะยาวๆนะพวกโต๊ะพวกทีวีของยาวๆหรือถ้าสมมติไปเที่ยวกับแฟน2คนสัมภาระเยอะแคมปิ้งก็สามารถที่จะใส่ของเข้าไปได้เยอะ ดีดีดีแล้วก็สภาพรถคือใหม่มากๆผมอยากให้เห็นภายใน อันนี้มีถาดรองมาให้นะครับถาดรองยังใหม่เลยอ่ะแบบว่าใช้งานน้อยมากๆแล้วก็มีพรมเข้ารูปมาให้อีกชั้นหนึ่ง นี่แล้วก็ ชืบ นี่ เดิมโรงงานครับ ไม่มีจมน้ำไม่มีอุบัติเหตุรถสวยมากๆมาเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างหน่อยดีกว่า มา นี่เดี๋ยวเรามาดูขอบประตูกัน ชึบ นี่ เดิมเดิมครับผม นี่ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับเดี๋ยวผมพาไปดู หน้าห้องเครื่องกันดีกว่ามา โอเคครับมาดูกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าหน้าห้องเครื่องสภาพดีครับกิฟกิฟครับผมเจ้าตัวนี้มากับเครื่องยนต์ 1,500 เบนซินนะครับผมก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยผมจะบอกว่ามีเก็บสีตามการใช้งานทั่วไปนะแต่ว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะครับผมอันนี้หายห่วงได้เลยโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างในกันต่อว่าเจ้าตัวนี้มีออปชันอะไรมาบ้างครับผมไปดูกัน มาโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถซะหน่อย เลขไมล์มันโคตรน้อยอ่ะ อย่างที่บอกนี่ 40,000 โลโหยคุ้ม หลังคาไม่มีรอยเปื้อน สวย นี่หลังคาซันรูฟตัวท็อปอย่างที่บอกนะครับผม แดชบอร์ดสวยกิฟไม่มีตำหนิพวกติดกาวจากพงจากพระตั้งอะไรพวกนี้ไม่มีสภาพดีมากกิฟกิฟเลยเจ้าของเดิมดูแลดีมากนี่พวงมาลัยสภาพโหสวยมากเลยนะ แบบว่าไม่มีร่องรอยเปื้อนถลอกจากการใช้งานน้อยใช้งานน้อยสภาพดีมากคือเจ้าตัวนี้มันเป็นรถมือเดียวจุดเด่นแรกเลยที่ผมเข้ามาแล้วผมชอบคือลายตรงนี้ มันดูสวยดูดีมากเลยนะเป็นลายสกอตแล้วก็ตัวนี้ก็จะไล่มาด้วยตัว Kevlar ของตัวข้างล่าง สวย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 ดูดีจอเป็นระบบสัมผัสแล้วแล้วก็รองรับภาษาไทยแล้วก็ตัวนี้ใช้ตัว Hello MG ได้ อันนี้จุดเด่นของเขาเลยนะครับผมสั่งการด้วยเสียงนะ Hello MG มาแล้ว นี่ก็จะมีตัวอย่างคำสั่งขึ้นมาให้นะ ทั้งระบบเครื่องเสียง แม้แต่ระบบปรับอากาศเนี่ยก็สามารถแจ้งผ่านคำสั่งตัวนี้ได้เลย โอ้โห แล้วก็จอภาษาไทย แล้วก็อย่างที่บอกเป็นตัวท็อปนี่มีจอ navi มาให้นะครับ ผมก็เป็นตัวภาษาไทยเลยนะ ใน rate ราคาเดียวกันนะถ้าเทียบตัวราคา 300,000นะถ้าตีเป็นรถใน segment ที่เป็นเครื่อง 1,500 นะ city car นะ คุณได้ปีเก่า และออปชันเนี่ยคุณได้ไม่เท่านี้ ผมมองว่าสำหรับใครที่กำลังมองหารถคันแรกนะ คุณผู้ชายคุณผู้หญิงใน rate ราคาเท่านี้เนี่ยคุณจะได้รถที่ปีใหม่ แล้วก็ในเรื่องออปชันที่แบบให้มาครบพร้อมเลย คุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆนะครับอ่ะ ตัวนี้ตอนที่เปิดราคาป้ายแดงมาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณ 630,000นะ ในส่วนของตัวท็อปนะ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าราคาที่ Big Car ตั้งขายผมว่าราคาคือหันครึ่งนี่พูดไปแค่นี้ดีกว่า ถูกมากๆ ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม คือต้องรีบซื้อเลยโปรโมชั่นก่อนสิ้นปีอ่ะเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของตัวพวงมาลัยเขาสักหน่อยคุณได้เป็นแอร์แบ็กเนาะแล้วก็ตัวนี้มีเป็น Cruise Control มาแล้วCruise Control มานะครับ ราคา 300,000 ปี2018คุณได้ Cruise Control แล้วอะหลังคาซันรูฟโอ้โห จอ navi จะเอาอะไรเพิ่มอีก ผมบอกเลยว่าออปชันมาสุดจริงๆ แล้วตัวรถสภาพดีมาก คือเนี่ยผมดูผมยังไม่เห็นตำหนิเลยนะ นี่แผงข้างประตูสภาพกริบๆเลย นี่สีดำดุดัน แอร์ดิจิตอลนะครับ ไหลลงมาข้างล่างตัวนี้ก็จะมีช่อง USB เนาะ ตัวนี้ ตัวจุดบุหรี่นะครับ ชืบ ตัวนี้ตัวเกียร์ชืบเกียร์ตัวนี้มันไม่ใช่เกียร์ตัวเก่าแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครเคยได้สัมผัสเกียร์ตัวเก่าก็จะรู้กันดีว่ามันดีแค่ไหน <laughs> แต่ว่าตัวนี้เป็นเกียร์ตัวใหม่แล้วนะครับนี่ แล้วก็มี sport mode เช่นกัน แล้วก็สามารถตบเข้าขวาเพื่อเล่นเกียร์ manual ได้ด้วยนะ สวยงามสวยงามสวยงามก็ตัวเบาะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมาก มันจะมีความหนัง แล้วก็เป็นตัวกำมะหยี่ที่ใส่ลายลวดลายเข้ามา เป็นลายสก๊อตเหมือนกันเหมือนแบบตัวของแผงด้านหน้า สวยมากๆ แล้วก็เบาะสภาพดีมากๆ รถจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผมคันนี้เงินเดือนแค่ 14,000 เท่านั้น ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำครับ ออกรถ0 บาท หลังคาซันรูฟ ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้นะเดี๋ยวเราเปิดโชว์กันสักหน่อย ชืบ รับแสงรับลมเอาไว้แบบท่องเที่ยวเดินทางต่างจังหวัดสูดอากาศธรรมชาติ
จ้าซะเหลือเกิน
มันช่างจ้าเหลือเกินแสบตาจัดช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูที่นั่งตอนหลังกันก่อนดีกว่าว่าอารมณ์ feeling การนั่งเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับ มาดูตอนหลังกันดีกว่า โอ้ headroom เหลือเยอะเนี่ย ถือว่าสูงนะ ถือว่าหลังคาสูงใช้ได้เลย ผมสูง 170 กว่า แต่ว่าแบบเหลือพื้นที่เยอะ เยอะมาก หมอนชืบ เบาะหนังนั่งดีเบาะสภาพดีสภาพดีมากๆข้างหลังก็สวย โอเคตัวนี้มีช่องใส่เอกสารใส่ของมาให้นะ พรมนะครับอันเนี้ยเขาจะมีพรมเข้ารูปมาให้พร้อมเลย อันเนี้ยดีเอาไว้แบบว่าป้องกันพวกน้ำหกอะไรอย่างเงี้ยป้องกันรอยเปื้อนทำความสะอาดได้ง่ายเนี่ยเข้ารูปรอบคันมาเลยเจ๋งเจ๋งเจ๋งแล้วก็อย่างที่บอกในส่วนของแถวที่2เนี่ยมันสามารถที่จะปรับพับมาข้างหน้าได้นะ อันนี้เป็นข้อดีดีมากๆผมชอบ หลังคาเนี่ยผมว่ามันสูงมากๆเลยมันทำให้ถ้าคนตัวใหญ่ๆขึ้นมานั่งเนี่ยมันรู้สึกไม่อึดอัด ถ้าเวลาขับขี่เดินทางเนี่ยมันได้นั่งสบายๆเนาะ ดีครับดีแล้วก็สภาพคือดีมาก ไม่มีรอยอะไรเลย กิ๊บกิ๊บเดิมๆเลยแผงโค้งแผงข้าง หลังคา ผมยังไม่เห็นรอยเปื้อนอะไรเลยคือเจ้าของเดิมเขาดูแลมาดีจริงๆนะแล้วเบาะสวยเบาะสวยชอบลายเบาะ สวยงามสวยงาม โอเคเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่ามาดูว่าเจ้าตัวนี้ฟีลลิ่งการขับเป็นยังไงบ้าง โอเคครับเดี๋ยว เราไปทดลองขับกัน ชึบชึบ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเกียร์ดีขึ้น แตกต่างอย่างเห็นได้ชัด สำหรับเกียร์ตัวเก่าที่ดีอยู่แล้ว <laughs> อันนี้แม่งดีอันนี้แม่งดี คือแบบว่าพอเหยียบแล้วแบบ รถมันพุ่งเลยอ่ะ ลองหน่อย ช่วงล่างปกติ โอ้กำลังเครื่องดี อันนี้คือโหมดปกตินะ แต่ว่า เหยียบติดเท้าเลยอ่ะ โค้งซะหน่อย เฮ้ย โอเคโอเค ดีกว่าที่คิดเฮ้ยจะบอกว่าดีกว่าที่คิด มีรุ่นพี่ที่เขาได้ทดลองขับเจ้าตัวนี้แหละในระยะทางยาวนะครับ เขาบอกว่าพอวิ่งความเร็วที่แบบเพิ่มขึ้นไปแล้วอ่ะ120 130ขึ้นไปอ่ะช่วงล่างมันดีมากตัวเนี้ย เข้าใจแล้ว เดี๋ยวผมลองเข้า sport mode โอ้โห เชี่ย sport mode แม่งพุ่งเลยเว้ย ตัวรถไม่มีอาการผิดปกติเลยช่วงล่างสมบูรณ์มากพร้อมใช้เลยผมบอกเลยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด ราคาแล้วก็ตารางผ่อนกันกว่าว่าเจ้าตัวนี้จะ ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงไปนะครับผมสรุปรายละเอียดราคาของเจ้าตัวนี้นะครับผม MG3 นะครับ 1.5 V SUNROOF นะตัวท็อปปี 2018 นะครับตัวนี้เลขไมล์แค่ 40,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เงินเดือน 14,000 บาทขึ้นไปนะครับผมจัดได้เต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผมเจ้าตัวนี้ผ่อนอยู่เพียงปีละประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นไม่ต้องใช้เงินออกรถนะผ่อนเพียงแค่ 6,000 เท่านั้นโอ้โหเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้ในช่วงปีใหม่นี้นะครับผมบอกเลยว่าขับขี่สนุก ออปชั่นเต็มโหออปชั่นที่ให้มาดีมากๆผมบอกเลยว่าใน segment เดียวกันเนี่ยเขาให้มาเยอะที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมต้องการทราบโปรโมชั่นรายละเอียดนะติดต่อเข้ามาที่เซลล์ณัฐได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ไว้ให้นะครับผมต้องการข้อมูลด้านใดทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผม แจ้งรายละเอียดข้อมูลต่างๆให้แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องห่วงผมมีบริการเซ็นสัญญาถึงที่นะครับผมแค่ติดต่อเข้ามาหาผมเท่านั้นบอกว่าดูคลิปจากเซลล์ณัฐเข้ามานะครับผมเราให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงที่เลยนะครับผมแล้วก็มีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้าน ก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพามาดูรถอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ